อลังการพ่อน็อตอวดมุมหมื่นล้านทัวร์โรงงานไฟฟ้าเคเบิล เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาสาว อย่างแม่ชมพู่อารยาเอฮาเกตกับนักสามีธุรกิจน็อตวิศรุตหลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมา ตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจอย่างน้องสายฟ้าพายุที่กำลังอยู่ในวัยที่น่ารัก และเป็นขวัญใจของใครหลายๆคนทั้งประเทศล่าสุดในอินสตาแกรมของพ่อน็อตได้โพสต์ภาพที่นั่งชิลๆเป็นมุมหนึ่งของโรงงาน พร้อมกับแคปชั่นว่า นั่งท่าเดิม เพิ่มเติมคือห้องทดสอบสายไฟฟ้าแรงดันสูง งานนี้ต้องบอกเลยว่าความหล่อของพ่อน็อตนั้นชนะเลิศมากค่ะ มาดูทางด้านคอมเมนต์ที่แซวพ่อน็อตกันบ้าง บ้างก็บอกว่าพายุหรือเปล่า พายุโตไวไปหรือเปล่า พ่อนี่ก็ใช้คำว่าหล่อได้สิ้นเปลืองจริงๆขนาดถ่ายไกลยังหล่อ ไม่แน่ใจว่าระหว่างไฟฟ้าแรงสูงกับพ่อ อันไหนไฟแรงสูงกว่ากัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ